ข้างหน้าทำให้บางกว่านี้ตอนนี้เป็นม้าๆไปแล้ว
ฉะนั้น เราก็คงต้องกำหนดกรอบว่าถ้าเช่นนั้นก็คือต้องไป step ถัดไปก็คืออาจจะต้องใช้เรื่องของข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ก็ต้องเรียนย้ำว่าเราไม่อยากให้ถึงขั้นนั้นเราเห็นใจพวกเขานะคะ
เอาหวีช้อนขึ้นแล้วสับเลย ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น เอาหวี
ทำยังไงที่จะให้เกิดความร่วมกันมากที่สุดอาจจะต้องลงไปในพื้นที่แล้วก็พูดคุยกันอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าหากว่าคุณไม่รับการ
ใหญ่มาเออน่ะหวีซอยหวีช้อนขึ้นแล้วสับให้บาง นั่นน่ะ หวีเคลื่อนขึ้น
ไม่ให้ความร่วมมือ
เคลื่อนขึ้นไถ 1 2 3 4 จำได้ไหม
ในการที่เราจะไปพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้อง
เออนั่นแหละ ดี
ให้กฎหมายในเรื่องของการปกครองเข้ามา
ดีพอบางขึ้นไหมสูซอฟไหม
ช่วยในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าช่วงระยะเวลาเนี่ยค่ะ
ต่างกันไหมเนี่ย เออเอาทำไป
ให้มันไม่กระด้าง
คิดว่าทางสำนักงานเขตทราบแล้วแล้วก็คงจะ
เดี๋ยวให้มันกระด้าง ไม่ใช่ตัดอย่างนั้น
ได้ ร่วมกันทำงานนะคะจาก
หวีเคลื่อนขึ้น
กรมธนารักษ์เองก็ตามหรือว่าทางผอที่ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมจาก
4 ครั้ง 1 2 3 4 พลิกหวีกลับสิครับเออ ถ้ามัน หนาใช่ไหมก็ช้อนขึ้นไป
เพราะว่ามันก็มีพื้นที่ที่เกี่ยวข้องด้วยและถือว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบของกันก็จะพยายามทำให้ได้
พอ ตัวนี้มันยาวไปเลย รีบเข้าไปเลยเนี่ย
เป็นผลออกมาและมีความคืบหน้า
ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
ซึ่งเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะเรียนรายงานทางท่านทันสินันต่อไปด้วยนะคะ
รีบเข้าไปเนี่ย รีบพอย
ต่อไปในส่วนของพ
ดิฟพอยต์
โอเคไหม
มนะคะที่ทางท่านสุนันถามว่ามี
เฉพาะจุด
อ๋อดิฟ
มาตรการในการจัดหาพื้นที่รองรับส่วนหนึ่งแต่ให้ความช่วยเหลือไหมคือจะขออนุญาตตอบเป็น
ตรงไหนมันหนาเอาทำ
ทางการที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้ไปเลยเพื่อจะให้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะก็คือทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะโดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน
นั่นแหละ อีกนิดนึง ตรงๆเลยสับปล่อย สับก็ปล่อยหวีฟีลลิ่งออก
ก็ได้เสนอว่าได้ดำเนินโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองลาดพร้าวเริ่มตั้งแต่ปี 59
ดีขึ้นไหมดีกว่าเก่าไหมช่างเย่ ดีกว่าเก่านะ ฝั่งนี้ก็ฟันหน่อยข้างๆเนี่ยฟันมา
ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 12 มกราคม 59 ซึ่งเห็นชอบในหลักการแล้วก็
โนโนโน นั่นแหละ
กรอบแผนการดำเนินงานตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอ
เดินมา 1 2 3 4
ซึ่งปัจจุบันก็เป็นแผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยในระยะ
มาเดินมา
20 ปีนะคะภายใต้ สิ่งที่เรารับรู้ร่วมกันก็คือคนไทยต้องมีที่อยู่อาศัยแบบถ้วนหน้านะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนี่คือความมุ่งหมายสูงสุดจากการทำงานของพวกเราโดยการมอบหมายให้สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนค่ะหรือสถาบันเป็นผู้ดำเนินโครงการโดยใช้ดำเนินการในรูปแบบของบ้านมั่นคงนะคะอย่างที่จะเห็นว่ามีพื้นที่บ้านมั่นคงขึ้นหลาย ๆ ที่ด้วยกันเราเองก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะในส่วนหนึ่งสนับสนุนให้พี่น้องที่ลุกล้ำบุกรุกไม่ใช่เพียงเฉพาะแค่คลองสองนะคะยังมีอีกหลายๆจุดที่เป็นพื้นที่ที่เราต้องไปพัฒนาให้เข้ามาสู่โครงการบ้านมั่นคง
เอาบนทั้งสับมันเลยดิสับนิดนึงนิดนึง บีช้อนขึ้นเมื่อวานก็ซ้อมมาแล้ว
เจตนารมณ์ที่สำคัญของโครงการนะคะในการพัฒนาเราทราบอยู่แล้วว่าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนริมคลอง
สับเลย ไป ดี
โดยเปลี่ยนจากผู้รุกล้ำหรือผู้บุกรุกนะคะ
ดี
ในสภาพที่แออัดไม่ถูกสุขลักษณะเป็นผู้ที่มีความมั่นคงทางด้านอยู่อาศัยมากขึ้นมีที่ดินควบคู่ไปกับการที่
พอแล้วเอาไดมาเป่าออก
ได้รับความปลอดภัยนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ ในการวางผังระบายน้ำ
เตรียมไดมาด้วยนะออกหน่วยอ่ะ
ด้วยอันนี้ก็สำคัญนะคะที่ผู้บุกรุกอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะทำให้แผนในการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครนั้นประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเราจึงได้ดำเนินการตามหลักการสำคัญก็คือให้ทุกคนมามีส่วนร่วมนะคะโดยเฉพาะในชุมชนในการจัดการร่วมกันในรูปแบบขององค์กร
ลมเย็นลมเย็น เป่าสิผมบอก เขย่าเขย่าเขย่า นี่ทรงอะไรทรงอะไรช่างเย่
โดยเฉพาะในการย้ายและรื้อบ้านเรือน
ลองทรงสูง
โอเค
เดิมด้วยความหลักความ
คุย
ลองทรงสูงคุยสูง
สาธารณะ นะคะ ตามให้มีการระเบียบร่วมกันได้ถูกต้องนะคะตามกฎหมายป้องกันก่อสร้างอาคารและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ
ได้แล้ว สวยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องให้กำลังใจช่างเย่ด้วยครับ
ในกลุ่มเป้าหมายในชุมชนตอนนี้ก็จำนวน50ชุมชนนะคะ
บ๊ายบาย